สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะมาตอกเสาองุ่นครับผมเสาคนตั้งจะปลูกองุ่นนะพี่น้องไม่ได้ตอกเสาครับผม ตอกเสาก่อนแล้วก็ดึงลวดก่อนจะปลูกครับพี่น้องนะครับ โอ้วันนี้เบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ยหักเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยังหักเลยพี่น้องเอ้ย
ว่า
โอ้คุณพี่น้อง สวยเลยแต่ละเสาครับผม น้องเอ้ยเบิ่งเด้อสวยเลยเงินของเราแต่ละบาท ตอกเสาองุ่นอีปลูกองุ่นพี่น้องต้องตอกเสากันครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องที่ปลูกองุ่นแม่ครับผม ขยายสวน ก่อนที่ปลูกก็ต้องตอกเสาให้แล้วพี่น้อง แล้วก็ดึงลวดครับนะครับ ปลูกองุ่นให้ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ใส่กับไรครับพี่น้องใส่กับไรครับ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องใส่ได้แต่ละเสา
ลงอีก
ครับ
ว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยครับพี่น้อง ที่พากันขยายสวนปลูกองุ่นเฮ็ดไว้ครับผมก่อนที่ปลูกก็ต้อง ตอกเสาดึงลวดกันครับพี่น้องนะครับ โอ้ส่วนที่ได้ปลูกนี่ว่าแม่นง่ายง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนที่ได้แต่ละแถวครับผมใส่กำลังยังหลายเลยครับ พูดนะครับ โอ้หัวหน้าเรา บัตรละใบเราก้าวมาไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พูดหน่อยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิดมือเนาะตอกเสาเบิดมือเลยพี่น้องเนี่ย ตอกเสาแล้วก็ดึงลวดครับก่อนจะได้ปลูกองุ่นนะผม นะครับเบิ่งลวดชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนสวนองุ่นเฮ็ดไว้ นะครับ โอ้ หัวหน้าเรานั่นรีวะ คุณน้องพี่น้องแต่ละเสาตอกเป็นแถวเลยครับ ตอกเสาหมดเลยครับผม ตอกแล้วเลยพี่น้องเพิ่นจะได้ปลูกครับผมองุ่นนะครับ
แล้วขึงลวดแล้วบัด
ขึงลวดไปหน่อยตอกแล้วขึงลวดนั่นบ่
แม่น
ขึงลวดแล้วเบิดเราต้องคิดได้ปลูกกันบ่
แม่น
ไหนพี่น้อง เบิ่งเด้อไผมีเฮ็ดงานสวนองุ่นก็ได้ในอีเซียวได้ครับผมนะครับ ก่อนที่ขยายสวนกันเฮ็ดสิล่ะพี่น้อง
บ้าน
ฮะ
ว่าเฮ็ดองุ่นนี่ได้เฮ็ดแท้
เออ แต่ว่าตอนขยายสวนนี่ว่าลำบากเนาะ เพื่อจะได้ปลูกเนาะ
แม่น มันสิไ
โอ้ พูดอะไรเนาะ เบิ่งรถครับผม เพื่อที่ได้ปลูกองุ่นแต่ละสวนครับ โอ้ เราตอกจำรีบเลย แป๊บเดียวเลย นี่ครับ อันที่เราตอกแล้วเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ อันที่ตอกเหล็กแล้วเลย เป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แล้วก็จะดึงลวดครับมัน ดึงลวดแล้วตั้งที่ได้ปลูกครับ นี่พี่น้อง โอ้ สวนนี่บักใหญ่บักกว้างเลยครับผม นะครับ โอ้ คิดว่าเป็น 10 ไร่บ่พี่น้องเนี่ย นี่ครับสวนเนี่ย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ มีแรงงานไทยสองคนแหละครับผม สวนองุ่นนะครับ โอ้ย อ๋อ กล้ามเป็นลันเป็นลันแล้ววะ สวนตอกแล้วบ่สวนเนี่ย เนี่ยวันละไป
เจอหินเนี่ย
เจอหินบ่เนี่ย
เจอหินกล้ามขึ้นเลยว่ะ
ป้า
โอ้ย
โอ้ เจอหินสักได้สักเลี้ยว พูดอ่ะ โอ้ คักเป็นหยังวะ พูดอ่ะพี่น้อง โอ้ หินบ่ได้หัวหน้า
หินแล้ว
ป้า
หิน มันนี่หินเบิดนี่
แถวนี้หินเบิดเลยติ พูดอะไรครับ โอ้ ใส่กำลังครับเลยวะ รีบ ช่วยกันเด็ดแต่ละเสาแต่ละ นี่ครับพี่น้อง องุ่นต้นเก่าที่เขาจะปลูกไว้ครับผม นี่ครับ กำลังแตกแหนง กำลังปลงใบใหม่พี่น้อง นะครับ กำลังออกลูก ออกซ้อหน่วย ออกลูกนะครับ นี่ครับ ซ้อหน่วยมัน โอ้ กำลังออกซ้อหน่วยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับ เจ้าอะไร แต่งยอดแต่งกิ่งแล้วครับผม เห็นไหม ลูกก็ใหญ่เลยพี่น้องนะ นะครับ มันหาแต่งปงใหม่ๆเลยพี่น้องนะ ปงยอดไม้ออกลูกพร้อมครับเนี่ยพี่น้อง องุ่นเก่าเขาเจ้า นะครับ โอ้ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขาเจ้า องุ่นเขาเจ้าพอเฮ็ดไว้ เขาเจ้าก็เลยขยายกิจการเพิ่มอีกครับผม นะครับ ตรงข้ามกันแหละครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย องุ่นได้ขายดี ประเทศเอาว่า ผู้พ่อสมัครเฮ็ดไว้เนาะ เขาเจ้าก็เลยได้พากันขยายออกไปอีกพุ้นนะครับ ขยายสวนออกไปอีกพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ กำลังเป็นหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง องุ่น โอ้ กำลังแตกใบ แตกแหนง แตกลูกครับผม นี่ครับ ถ้าจะแต่งกันนะ ถ้าจะแต่งกิ่งแต่งนะ มันก็เริ่มแตกแหนง แตกลูกออกมาที่หลังพี่น้อง ถ้าบ่แต่งนี่ โอ้ บ่ออกลูกเลยครับผม องุ่น นี่ครับ เขาเจ้าอยู่สองคนเขาเจ้างานหลายหลายเลยพี่น้อง อันนี้เขาไม่ขยายเป็นร้อยไร่แล้วนะหลายสวนไหมอยู่สองคนเขาเจ้านะครับพี่น้อง เพราะว่าเฒ่าแก่เขาเจ้าเฮ็ดหมักไว้ครับผม นะครับ องุ่นนี่ก็หาได้ขึ้น แต่ก่อนก็แต่งแหนงแต่งกิ่งแหละครับผมวันนี้มันเริ่มแตก กิ่งไม้แล้วครับพี่น้องนะครับ แตกกิ่งไม้ แตกกิ่งไม้แตกกันนะ ลูกครับผมเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยางงามเลยวะ นะครับ นี่เขาเจ้าขยายสวนเพิ่มเลย ขยายเพิ่มอีกสวนหนึ่งครับผมโอ้ยางกว้างเลยพี่น้องนะนี่ครับ อยู่หน้าที่พักผมเหรอพี่น้องนะสวนองุ่นสวนนี้นี่ครับผม โอ้ผมให้เบิ้งบรรยากาศ นี่ครับ โอ้สวนใหญ่นะสวนนี้เลย เฮ้ยสวนนี้จากไรเนี่ยหัวหน้าเนี่ย เนี่ยเฮ็ดไหมเนี่ย โอ้ยบ่ฮอด10 ไร่บ่ เนาะกว้างไงใช่ไหม เนี่ยครับพี่น้อง
ประมาณ3
ว่า10 ไร่เนาะสวนนี้กว้างเกินเลย พี่น้อง ขยายสวนองุ่นเพิ่มครับผมบ่พอ องุ่นเขาเจ้าบ่พอหมักไว้ นะ ผ่านมาเก้าก็แม่นบ่น่ะปาด โอ้งานหลายเลยนะ โอ้ นะครับพี่น้องโอ้เขาเจ้าขยายไม่ไปเลยครับเนี่ย พูดเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาไปงานสวนองุ่นกันเลย องุ่นหมักไว้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้แดดร้อนหลายครับ